เนี่ย ฉันในนามของผัก และนี่คือปืนของฉัน ฉันจะยิงพวกแกให้แหลกสิ้นเลย ไม่ว่าใครหน้าไหนจะคิดห้าวกับฉันแล้วก็ ฉันจะยิงไม่เว้นและก็ไม่ยั้งด้วย มนุษย์ก็เหมือนกันนะ ถ้ากินพวกเราทุกวันแล้วก็ไม่ให้พวกเราเกิดเป็นแต่ต้นเดียว พวกมนุษย์ก็เหมือนกัน ก็ตายเหมือนกันได้หมดทั้งนั้นแหละ โอ้โห โหดหลายบ่ใช่เล่นครับทุกคน ผักอันนี้โคตรโหดเอาจริงๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะ มื้อนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Food Gang กันนะครับเนาะ ซึ่งเกมนี้สิเป็น แปลตรงๆเลย Food gang แปลว่าเหล่าของอาหารนะครับเนาะ เหล่าแก๊งของอาหารครับทุกคน อาหารนี้เป็นผักครับ เกมนี้โดยรวมๆแล้วสิเป็นเกมการฆ่ากันของผักครับทุกคน สิเห็นได้ว่ามันมีปืนพร้อมนะครับเนาะ หลายคนสิคิดว่าผักพวกนี้มันสิฆ่ามนุษย์บ่ บ่แม่นครับทุกคน มันฆ่าพวกเดียวกันครับ โดยเกมนี้สิแบ่งกันออกเป็นทีมทีมครับทุกคน เขาจะจับคู่มาให้เฮาเลย เกมนี้ใช้เน็ตครับ เอาเป็นว่าเฮามาลองมาเล่นเกม Food Gang กันดีกว่าครับทุกคน ว่าเกมนี้มันสิม่วนขนาดไหน ไปกันเลย ไปกันเลยจ้า โอเค เข้าไปที่ battle กันครับ เอาละ จับคู่เรียบร้อย วิเศษ โอ้โห เฮาอยู่ฝั่งนี้ครับ โอเค ready battle ไปพวกเรา เฮ้ย ฉันเป็นแครอท บักแครอทหรือพริกวะ โอ้โห เป็นพริก พริก เท่าไหร่พริกครับทุกคน โมเป็นพริก เอาละ จังหวะนี้ ขาบูดอยู่งั้นเหรอ โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย คู่ต่อสู้ที่เฮาต้องยิงคือโดนัทกับบักแตงโมครับทุกคน โอ้โห มันอ้อมทั้งสองข้าง เอาละ ตายปุ๊บเกิดใหม่ ยิงไปเลยจ้า โอ้โห แต่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็โดนัทก็ตายไปแล้วหนึ่ง เอาละครับ ในเกมแต่ละตา มีเวลาจำกัดครับทุกคน แล้วก็เฮาก็จะได้คะแนน คันเฮายิงมันตายได้นี่ เอ้ย พวกเราไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไอ้แตงโม ช่วยเราหน่อย แตงโมจะตายแล้ว บอส <laughs> แตงโมตาย โอ้โห ปึ๊บ ขอขึ้นไปสู่ชั้นสองแล้วกัน อ้าว ตกมาชั้นแรก เอ้ย เอ้ย ไอ้จังไง ไอ้โดนัท ไอ้แตงโม แตงโม แตงโม ลูกกระโต ลูกกระโต โอ้ย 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 ตายแล้ว ตายแล้ว จังหวะนี้ เอื้อ ตายไปเลย แตงโม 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 ลูกกระโตหวานๆ จังหวะนี้จะมาร้องเพลงแตงโมบ่จ๊ะ เอาละ เอา ยิงมัน โอ้โห จังหวะนี้มันใช้กับสเต็ปการโดดแบบจูครับทุกคน ฉะนั้นเฮาต้องยิงมันให้มันตาย เอาละ แตงโม แตงโมสิตายแล้ว ปฏิเทเขาตาย บาดนี้เนี่ย <laughs> เอา เราจะเขาตายเขาบ่ยอมแพ้ ปักพริก รอยิงในปักพริก งานจะถือระเบิดอยู่หั่นละ ไง ฉันก็ช่วยยิงอยู่นะ มันมาแล้วลูกพี่ ยิงมันเลยจ้า ได้ครับแตงโม โอ้ย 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 ไปพูดแล้วมันเมื่อ ตายซ้ำซ้อน ดูเวลาสิ ดูเวลาซะก่อน โอ้ย หมดไปแล้วนะทุกคน และแล้วทีมไหนเป็นทีมชนะครับทุกคน โอ้โห เฮาชนะ เย้ ยูฮู ชนะครับทุกคน โอ้โห บ่คิดว่าเฮาสิชนะแบบง่ายๆครับทุกคน เบิ่งเลย คะแนนเฮาได้ถ้วยรางวัลไปตั้งห้าเนี่ยทุกคน แล้วก็ดาวได้สามครับทุกคน เย้ มาไปต่อไม่รอแล้วนะ เอาละเริ่มเลย จังหวะนี้เข้าได้ พิซซ่าแล้วก็กล้วยครับทุกคนคู่ต่อสู้กับเข้าและมูเข้าก็ได้โดนัทโอ้โหกลับตัวกลับใจแล้วเหรอมาอยู่ทีมเรากลับตัวกลับใจแล้วนะ โดนัทมันกลับตัวกลับใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนมันอยู่ทีมเฮาแล้ว และทีมที่เขาที่ต้องขามันก็คือพิซซ่าหน้าเงินนะฮะแล้วก็กล้วยนะฮะบาร์นอร์เอ้ยไอ้กล้วยอ้าว มาตาย โอ้ยจังหวะนี้มันเล่นแบบนี้เหรอมันเล่นวิธีสกปรกมันเล่นวิธีสกปรกเอ้ยยิงตูดมันเอ้ยมาบอกเลยนะถ้าจะเป็นมนุษย์เนี่ยจะกินแกหมดแล้วโอ้โหตายไปเลยเอาแต่จังหวะนี้ขอขึ้นไปอยู่ด้านบนหน่อยขอเป็นชนชั้นสูงชนชั้นต่ำมันอยู่โอ้ยหมูเขาตายเอ้ยตายต่อหน้าต่อตา มา สเต็ปการจูกดีๆใช่ไหมใช่แล้วใช่แล้วโอ้ยไอ้กล้วยไอ้กล้วยมันกระโดดด้วยไม่ตายทั้งคู่ <laughs> ตายทั้งคู่และแต่วันนี้เวลามันก็มีขีดจำกัดของมันนะฮะอยู่ที่36วินั่นเองโอ้โหเพื่อนตายต่อหน้ารอบสองแต่วันนี้มันจะยิงเราแต่เพียงฝ่ายเดียวไม่ได้นะเพื่อนช่วยหน่อยฉันมาแล้วโอ้ยช่วยหน่อยเพื่อน เฮ้ยจังหวะนี้โอ้ยโอ้โอ้หุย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 ดูเลือดเราดูเลือดเราโอ้โห ไอ้จังหวะนี้มันเมืองเลือดเท่าทุกคน เลือดนิดเดียวเอง อ้าว ตายจ้อย เอาละเหลืออีก11วิขอสักตาเลยเหอะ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 นี่ เอาละ อ้าวจะดูเขาชนะแท้แน่นอนเป็นบ่เป็นบ่เย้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 ชนะเหมือนเดิมทุกคน นำไป10อ่ะ โอ้โหสุดยอดเล่นแต่ละทีนี่รู้สึกว่าเขาชนะตลอดเอาจริงเกมทุกเกมแล้วก็มันอาจจะเป็นบอทหรือเปล่าวะอาจจะเป็นบอทประมาณมันครับทุกคนโอเคและเข้าได้3ดาวปุ๊บเข้าก็สามารถปลดล็อกกล่องอันนี้ได้และภายในกล่องนี้ปุ๊บมันก็จะมีเงินเนาะครับเนาะแม่นบ่อ้าวประเด็นคือมันเข้าอะไรเนี่ย
มึงชอบโฆษณาขายของเข้ามาในโทรศัพท์เป็นเหี้ยอะไรของพวกมึงเนี่ยควายเอ้ย
มารอบ3บาทที่นี่เอาหมูเฮากับทรยศเฮามานี่ไปอยู่ทางสับปะรดครับทุกคนหมักพริกด้านแรกและเวลาการเล่นของเฮานี่มันบ่ได้อยู่เพียงด้านเดิมครับทุกคนมันยังมีแบบด้านใหม่ๆเฮาตื่นหน้าตื่นตาตื่นใจ บักพริกบักพริกมึงทรยศกูวังหันตอนเล่นตาแรกแล้วมึงอยู่น้ำกูเอ้ยบักพริกไปไหนไปไหนเอ้ยเอ้ยโอ้โหจังหวะนี้แฮงเล่นเรื่อยๆรู้สึกว่าตัวละครที่เขาจะยิงมันนี่รู้สึกว่ามันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับทุกคนโอ้โหมันคนลิ้นจริงๆแน่ แตงโมช่วยฉันหน่อยฉันกระโดดเหมือนกันนะโอ้ยตายแล้วนะฮะ เอาละแตงโมแตงโมสับปะรดมันเก่งนักเหรอสับปะรดนี่จะไปไหนไอ้สับปะรดบ้าเดี๋ยวกูจะเอาไปให้มึงสูญพันธุ์ไปเลยนะถ้าฉันสูญพันธุ์แล้วก็มนุษย์อย่างพวกแกจะกินอะไรจะไม่ใช่มนุษย์จะเป็นผักเว้ยโอ้ยมันไปบุญละบักพริกอย่างงี้ทรยศงั้นเหรอไอ้เพื่อนทรยศไอ้เพื่อนทรยศเอ้ยฉันไม่ใช่ทรยศนะอ้าว แล้วประเด็นตายเอง เอามาดิเขานำไป4แล้วเรานำไป3เองเราอย่าเล่นเล่นนะฮะเอานำไป5แล้วมันเล่นมันเล่นเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิครับเอาดิครับจะหมัดจะมวยก็มาดิครับจะหมัดจะมวยจะหมัดจะมวยนำมันเลยนำมันเลยเร็ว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 มือ นั่นโอ้ ตอนนี้แพ้ได้แท้ครับทุกคนแพ้ได้แท้เอา ไม่ต้องแพ้หรอกนะถ้าเราสามัคคีกันแล้วก็เราจะต้องชนะแน่แน่แน่นอน ไอ้เพื่อนทรยศไปไหน ฮึบมาเขานำไป7ละ โอ้ยเอ้ยเอ้ยอึบอึบอึบจะไปไหนอึบอึบนี่ตายไปหนึ่งโอ้โห หมดเวลาไปก่อน และแล้วทีมเราก็แพ้โอ้ยฝากไปก่อนเถอะเอ้ยแพ้ครั้งนี้จะไม่ยอมเด็ดขาดครั้งหน้าเอาใหม่ โอ้ ถึงแพ้เขาก็ได้ถ้วยรางวัลแค่2ดาวไปแค่1ครับทุกคน แล้วเราจะปลดล็อกได้ไหมเนี่ยดำเนินการต่อนะฮะเปิดไม่ได้ทุกคนเอาเป็นว่ามาลองเบิ่งใหม่อ๋อ
ของคลังเฮียอะไรกูก็ไม่ซื้อหรอก ยาอ่อนมากเลย
มา ตานี้ขอเป็นเปลี่ยนสถานที่นิดนึง อยู่บนโต๊ะอาหารเครื่องดื่มต่างๆนานาพันอันนี้หมูเฮาหรือเปล่านี่ โอ้ยเล่นไปเล่นมาก็แหลกนะเนี่ยนี่เอ้ยคู่ต่อสู้เขาเป็นเค้กหรือเปล่าแม่นบอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมเมนต์โมเมนต์ เดี๋ยวสรุปฟังหน่อยวะโอ้แม่นคู่ต่อสู้เขาเป็นเค้กกับพิซซ่าครับทุกคนมีตัวละครใหม่ๆเขามาเรื่อยๆครับอ้าวแล้วบัดนี้เลือดเข้าแล้วลดบัดนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยถึงแม้จะเห็นกันได้แต่ก็ยังมีเกราะกำบังป้องกันอยู่คือจานนะฮะจานที่ไม่ได้ล้างมานาน10 ปีตั้งอยู่เรียงรายโอ้โห จังหวะนี้ เอ้ยเอ้ยจะไปไหนจะไปไหน และไม่เพียงแค่นั้นพอนะฮะยังมีขวดเหล้าตั้งต่างงานพร้อมครับทุกคนเพื่อให้วู้อยากแค่วะเอาประมาณนี้เฮ้ย เอ้ย ยิงมันดิโอ้ยตายละเลือดเฮาโอ้ เขานำไปซี่อีกแล้วทุกคน เฮ้ยเขาสามารถเห็นเหรียญหัวสิบ่ได้ อึบเอ้ยมันจูกว่ะเอ้ยมันจูกมันจูกเอ้ยยิงดิยิง ในการเล่นครับทุกคนกันเท่าขาอะไรทั้งสองปุ๊บคะแนนเท่ากับสิเพิ่มครับ มานี่เป็นการตายนะเห็นป่ะขัดมือเสมอกันแล้วจะมาดิขอชนะหน่อยเหลือเวลา20 วิขอชนะหน่อยเอ้ยตายแล้วอุ้ยเฮียเอาไหมโอ้จะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยเลยอีก6 วิเขานำไปโอ้โห ขอยอมแพ้ ขอยอมแพ้แล้วหรือ ยอมแพ้แล้วครับทุกคน ไม่ได้ถ้วยรางวัลสักกระบาทเดียว เอาผมรู้แล้วคันผมกดนี่โฆษณาต้องขึ้นแท้แน่นอน และถ้วยรางวัลที่เฮาได้มาในแต่ละด่านครับทุกคนเฮาสามารถไปซื้อตัวละครอื่นได้แต่ว่าคันตัวละครใดที่บ่สามารถ ซื้อได้ก็สิบ่สามารถซื้อได้ประมาณนี้เข้าใจบ่ <laughs> นี่มาเบิ่งหมองนี้นะครับทุกคนมองรูปถ้วยรางวัล12นะครับเนาะคันเฮาเก็บสะสมถ้วยรางวัลต่างๆนานาได้แต่ละล็อตแต่ละช็อตแต่ละช็อตของไอเทมต่างๆที่อยู่ข้างเทิงนี่นะครับเนาะเฮาก็สิสามารถซื้อตัวละครอื่นได้อย่างเช่นตัวละครที่สิมาถึงครับทุกคนตัวละครทอมนะครับเนาะอันนี้ มันอาจจะอยู่ในพวก shop นั่นสิครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ปึ๊บนี่เลย มาแม่นมองนี่มาแม่นมองนี่มองนี่ครับทุกคนนี่คำว่าทอมขั้นถ้วยรางวัลประท่านหอดจุดๆนั้นก็สิบ่สามารถท่านซื้อได้ครับทุกคนต้องถ่าเวลาครับนี่เลยก็สิมีตัวละครหลายตัวเกี่ยวกับผักครับก็สิมีซืนพร้อมทอมบุลลี่บุลลี่บุลลี่ บุลลี่มานะบิลลี่โอเค แล้วก็ฮอนนะครับเนาะอันนี้ตัวละครนี่ดุดันอยู่อีกไกลๆเลยครับทุกคนในการที่เขาจะเอาถ้วยรางวัลมาแลกนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นฮาค่าวอเตอร์วอเตอร์แตงโมครับทุกคนมาหันสับปะรดอันนี้เจมส์นะครับเนาะอันนี้บดนะครับเนาะบัต โทนี่พิซซ่าแล้วก็เพสอันแบบพริกครับทุกคนไอกออันนี้มันฝรั่งจักอันนี้คืออหย่างเคินว่าฟักทองประมาณนี้ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไอศครีมนอลนะครับเนาะอันนี้คิงพระราชานะครับแล้วเป็นแฮมเบอร์เกอร์ตัวละครทั้งหมดทั้งมวลในเกมนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับเราสามารถ เอาถ้วยรางวัลไปแลกแล้วก็สามารถมาซื้ออยู่นี่ได้ครับทุกคน คือไม่ต้องเสียเงินพร้อมบ่หรือจังใดมันอาจจะเสียเงินพร้อมแล้วก็เอาถ้วยรางวัลไปแลกพร้อมครับทุกคนโอเคไปมานะครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะบ่ฮอดครับทุกคนนี่เลยเขาเหลืออยู่แค่12อันเองว่าหันถ้าปลดล็อกเงินปลดล็อกนี่ไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลองปลดล็อกใหม่อีกทีนึงดิได้โอ้โห ได้เงินอีกแล้ว โอเค ถ้ามันเด้งขึ้นสิคือเขาต้องไปฝากไปปลดล็อกครับคล้ายๆเกม Free Fire เลยครับทุกคนไปเก็บเงินไปเลยนะฮะ100 บาทเอาล่ะที่เหลือก็แค่รอตัวละครปลดล็อกใหม่ถ่าเวลารางวัลให้มันได้หลายๆแล้วก็สามารถมาปลดล็อกตัวละครทอมเนาะครับเนาะนี่เลยเอาเป็นว่าก่อนที่เขาจะจากกันไปในครั้งนี้ครับทุกคนเข้าไปเล่นตาสุดท้ายกันดีกว่าครับทุกคนไปกันเลย เอาละคู่ของเราคือหมักพริกเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือด่านเก่าๆมาจังหวะนี้ขอผ่านหน่อยแล้วกันนะขอชนะสักตาตอนตาก่อนที่จะเลิกเล่นคลิปโอ้โห จังหวะนี้เอาพอภาคแล้วพอภาคแล้วจริงจังแล้ว จริงจังแล้วครับทุกคนมาดิ รู้สึกว่าตัวละครที่เขาเล่นนี่ค่อนข้างสิเก่งขึ้นระดับหนึ่งครับเอาละเขานับไปสองแล้วสุดยอดอุ้ยพิซซ่าช่วยกันหน่อยพิซซ่า พิซซ่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหนีมันไหนมันคิดหนีเหรอเฮ้ยเอ้ยจังหวะนี้เฮ้ยมีแบบนี้เขาใหญ่ห้อมแพ้อ้าวอุ้ยเขานั่งไป เฮ้ยข้าโยเขายังนั่งไปสามเอาอะไรมันมีเวลาแล้วมันมีเวลาแล้วมันลงไปตลาดมันลงไปตลาดเอ้ยเอาไปซีเลยเอออย่างนี้สิเอ้ยมันเล่นแผนสกปรกว่ะมันใส่ระเบิดว่ะเฮ้ยระเบิดมันเอามาใส่ว่ะเดี๋ยว ระเบิดผมคิดว่ามันอาจจะเอาไปอัปเกรดมากนะครับเนาะ ไปดิไปดิเขานำไปสองนะฮะเขานำไปสองเขานำไปสามแล้วโอ้ รอริมท่านกันมาแล้วเฮ้ยแต่นี่ตาย อยู่ไหนแล้วอะเฮ้ยฉันคิดว่ามันอยู่นี่นะฉันตายโอ้ยลงไปก็ไปดูตามมาตาเรือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มันฝรั่งทอดไอ้มันฝรั่งทอดเดี๋ยวฉันเก็บแกไปกินซะเลยนะเนี่ยเฮ้ย อยู่ไหนแล้วปะอยู่ไหนวะอุ้ยหน้าเป็นหกอุ้ยสบายสบายเฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจไปอย่าเพิ่งดีใจไป เดี๋ยว เอ้ยโอ้ยเชี่ย เอ้ยเอ้ยจังซี่เออเขานำไป8แล้ว โอ้ยผมคิดว่าตาเดียวจะนะแท้แน่นอนเอ้ยอ้าวเพื่อนเราตายต่อหน้าเอ้ยยิงเพื่อนกูบ่ยิงเพื่อนกูบ่เอ้ยจะไปไหน เย้หมดเวลาเย้ โอ้โห นำไป8นะทุกคนเขานำไปแค่4เอง สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหได้รอดไปแค่5ดาวเต็ม3เอาละมาเปิดดูกันเลยเปิดได้ปะ อ๋อเขาจะไปออนมองไหนนะครับเนาะหุยทุกคน เหลืออีกหน่อยเขาก็สิสามารถปลดล็อกตัวละครทอมได้แล้วอ่ะบางอันนี้แต่ว่าบางอันนี้มันบ่สามารถเปิดกล่องได้ครับทุกคน <laughs> ผมนึกว่ามันจะเปิดได้ อุ้ยอยากได้ทอมเบิ่งลักษณะปืนมันเรารู้สึกว่าสิรุนแรงบ่ใส่ย่อยครับทุกคนเอาเป็นว่าขั้นพยักเล่นเกม Food gang นะครับเนาะก็ไปสามารถหาโหลดกันเล่นได้ครับทุกคนโอเคสำหรับมื้อนี้กับพ่อก่อนกันแล้วกันครับทุกคนรู้สึกว่าเล่นมา จุจุจ้าจ้าเต็มที่แล้วมันกดออกจากไหนละปัจจุบันโอเคเรียบร้อยครับทุกคนสำหรับมื้อนี้นะครับน้องขั้นไทยมาเกมที่ผมเล่นในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าครับทุกคนสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย